ฝีมือก็อาจจะตกไปบ้างครับ ฟันนะฟันฮะโอ้โหล่วงฮะ <laughs> บอกเลยแรงจัดฮะ ฟันครับ อุ้ยเวลามันคำรามเราขยับตัวไม่ได้นะ เหมือนเราจะติดสตันไปด้วย ดูไฟ เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีชนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Monster Hunter 3D กันต่อนะหลังจากที่ผมได้ห่างหายไปนานนะครับผมเนื่องจากช่องของผมนั้นเกิดปัญหาขึ้นเล็กน้อยนะฮะตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับผมโอเคสำหรับในคลิปนี้นะผมก็จะมา ทำ quest นะฮะ5ดาว quest 5ดาวนะครับลำดับที่10นะครับ quest นี้จะออกมาก็ต่อเมื่อเราเคลียร์ quest ตัวนี้นะฮะอุรากันนะอุรากันคลิปที่แล้วนะครับ แล้วมันก็จะโผล่มาเป็น quest นี้นะฮะ โอเคก็ ไปลุยกันนะครับ วันนี้ผมก็มีดาบใหม่นะครับดาบที่ทำจากจินโอก้านะฮะ ในคลิปที่แล้ว2คลิปที่แล้วนะฮะ ก็ได้ทำการฟาร์มอย่างบ้าคลั่งนะกว่าจะได้มา โอเคไปลุยกันครับผม ก็เหมือนเดิมนะให้อัดอันนี้กันเลยคูดิ้ง ตามด้วยเพิ่มช่องนะ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธแล้วก็ชุดจากจินโอก้านะส่วนลำตัวยังไม่ได้นะครับ วัตถุดิบยังไม่พอ เอาละเราก็มาเดินหากันนะทุกคน วันนี้ขอมาลองดาบใหม่หน่อย ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะเจ้าจิ้งเหลน โอเคก็ถือว่าเป็นการวอร์มดาบไปเบาๆ นี่นะครับก็จะเป็นฉาก ภูเขาไฟ แล้วเราก็เดินหาก่อนนะตอนนี้ บอกเลยครับแรงจัดแรงจัด ตัวเกมตัวนี้เป็นลงแพทเสริมนะ quest อาจจะไม่ตรงนะก็ให้ทุกคนดูเอาแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงนะ ตอนนี้เราจะไปดูที่พื้นที่6พื้นที่หมายเลข6ตอนนี้เรากำลัง หาเจ้าตัว ไม่รู้ว่าไปมุดอยู่ตรงไหน ตรงนี้ไม่มีนะฮะเดี๋ยวจะลองวนไปที่ เดี๋ยวต้องไปลงที่เลข7นะครับเพราะว่าขึ้นไม่ได้ทางนี้ นะครับวิ่งจนหอบนะจังหวะนี้ เอาละครับก็ มาสักทีนะ บอกเลยโคตรเท่นะฮะ มังกรแดงลีโอเลอุสเนี่ยตัวนี้ เป็นมังกรธาตุไฟนะครับธาตุไฟ มาเจอกันหน่อยครับ บอลชมพูเลยฮะจะได้มาร์กตำแหน่งไว้ มาครับ ปึ๊กโอเคขอสักดาบนึง โอ้โหว้าวไปหนึ่งดอก หลังจากที่เรา ไม่ได้ทำการเล่นมานานนะฮะฝีมือก็อาจจะตกไปบ้างครับ ฟันนะฟันนะโอ้โหล่วงฮะ บอกเลยแรงจัดนะ ฟันครับ อุ้ยเวลามันคำรามเราขยับตัวไม่ได้นะ เหมือนเราจะติดสตันไปด้วย ดูไฟมัน พยายามเลี่ยงไฟจะดีกว่า มีกับดักน่าจะง่ายกว่านี้นะแต่ผมอยากใช้ดาบสู้มันดูนะ เป็นไงล่ะไฟฟ้าติดทุกดอกฮะ หนึ่งสองโอ้โห เราจะช้าสักหน่อย จังหวะไม่ได้ครับทุกคน หลบด่วน โอ้โห มาได้ทุกคนเราจะตุยแล้ว เราจะตุยแล้ว โอ้โห ประมาทไปครับประมาทไป ตัวเราบางครับชุดไม่มีชุดนะชุด มาเอากันใหม่ ไม่เป็นไรครับเรามีสุดยอดอาวุธลับนะตอนนี้ ไปอีกรอบก็น่าจะชนะแล้วล่ะ แฟลตบอม คูดิง โอเคเราได้ mark ไว้แล้วมันก็ยังอยู่ที่หมายเลข8ก็ไปไล่ฟันมันเลย ดาบจากจินโอก้านะตอนนี้ผมใช้เวลานานมากกว่าจะ สร้างมันขึ้นมาได้ ว่าไงจ๊ะยังอยู่ที่เดิม เราต้องย้ำบอลนะฮะเดี๋ยวมันจะตก เดี๋ยวมันจะหายไปมันชอบบินหายตัวนี้ อันนี้คือของดีฮะของดี เปิดหัวมาก็ปาไม่โดนซะแล้ว ประเด็นแรกเราต้องหลบไฟมันให้ได้ก่อน โอเคผมเริ่มจะรู้จังหวะมันละ เดี๋ยวพี่จะฟันให้กิ้งเลย เอาดิ โคตรแรงครับบอกเลยดาบนี้ ไอชุดจากตัวนี้ก็ถือว่าแบบ เป็นระดับที่สูงมากนะระดับ5เป็นมังกรที่อยู่ในระดับ5ดาว แต่ก็สามารถเจอใน quest ที่ต่ำกว่านี้ได้ครับ มันจะมีหลายสีนะมังกรพวกนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม